สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Hello Natta นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำการ Set up bullet journal ของปี สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ ซึ่งเดือนนี้เราก็ยุ่งมากๆเลยนะคะ วิดีโอก็เลยออกมาค่อนข้างสายนิดนึง ถ้าเพื่อนๆ set up ไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเขียนชื่อกันก่อนนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าจะทำธีมของปีนี้ให้เป็นสีเหลือง ก็เลยคิดว่าจะใช้ marker เป็นสีเหลือง แล้วก็ไปหาปากกาอะไรต่างๆมาเพียบเลย เสร็จแล้วปรากฏว่าพอเราเริ่มจะทำ bullet journal นะคะ เราก็คิดธีมไม่ออกค่ะ นั่งอยู่แบบนานมากๆ ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าตอนแรกกะว่าจะให้มันคุมโทนเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ย ปรากฏว่า นึกไม่ได้จริงๆ ก็เลยไปรื้ออุปกรณ์สมุด bullet journal ต่างๆ แล้วก็เอามาเปิดดู แล้วก็หาพวกกระดาษเครื่องเขียนต่างๆ มาดูนะคะ ว่ามีอะไรใช้ได้บ้าง อันนี้ก็ไปเจอกระดาษทำ scrapbook นะคะ เซตนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆกระดาษโน้ตของบริษัทยาเก่าๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เลยคิดว่ามันน่ารักดีนะคะ ถึงสีจะไม่ได้เป็นสีเหลืองก็ตาม แต่ว่ามันออกโทนแบบครีมๆเขียวๆ ก็เลยคิดว่างั้นเอาเป็นตามนี้ละกันนะคะ อันนี้สมุด Bullet Journal Official เนี่ยมันจะมากับคีย์อยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้ทำการไปยุ่งหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมันมาก เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้สนใจคีย์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้เราจะทำ Bullet Journal ให้มันเหมาะกับประโยชน์ใช้สอยมากกว่าเน้นความสวยงามนะคะ คือก็จะสวยงามด้วยแต่ว่าเน้นการ set up ง่าย แล้วก็ทำให้เราได้กลับมาทำ bullet journal ใหม่อีกครั้งเต็มที่นะคะ จริงๆก่อนที่จะทำวิดีโอนี้นะคะ เราก็เอา bullet journal ทั้งหมดของเราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ มาทำการเปิดดูแล้วจริงๆแบบถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆอยากดูกัน แต่ว่าหลังจากที่ดูไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสไตล์ของเราก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าที่ยังชอบคงเดิมอยู่ก็คือเป็นสไตล์ scrapbook แบบวินเทจอย่างนี้นะคะ ก็เลยเอามาลองทำใหม่ดูนิดนึง ค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหน้าปกของเรา ถัดมานะคะ ก็เป็นหน้าสารบัญค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไหนๆก็เขาทำมาให้แล้วก็เลยเอามาลองใช้ดูละกัน สำหรับ Bullet Journal Official เนี่ยนะคะ เขาก็จะเตรียมเลขหน้าเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ซึ่งสะดวกมากๆในการใช้สารบัญนะคะ ในการ set up เราก็พยายามจะให้คงโทนเดิมนะคะ ซึ่งเน้นความเรียบง่าย แล้วก็เน้นสีเป็นสีออกครีมน้ำตาล แล้วก็สีเขียวค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเขียนข้างบนด้วยปากกา brush pen นะคะ แต่ว่ารู้สึกทำไปแล้วไม่ค่อยชอบยังไงก็ไม่รู้ก็เลย เดี๋ยวจะกลับมาทำการแก้ไขค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ Tombow brush pen นะคะ ในการไฮไลท์ตัวหัวข้อที่เอาไว้เขียนว่าอันนี้เป็นหน้าอะไรแล้วก็เป็นสารบัญอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราก็ลองเอากระดาษนี้มาปิดทับดู แล้วก็เขียน index ใหม่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ค่อยชอบอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแก้รอบสามอีกทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้ใช้ปากกา fineliner นะคะ ยี่ห้อ Ohuhu เพิ่งซื้อมาลองใหม่ แต่ว่าพอลองเขียนแล้วนะคะ รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแบบเขียนไม่ดีเลยมือสั่นอะไรเงี้ย ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเรานั่งทำ bullet journal มาหลายชั่วโมงแล้วหิวข้าวมือเลยสั่นไปเองนะคะ ไม่ได้เป็นที่ปากกาแต่อย่างใด ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการตกแต่งด้วยสติกเกอร์เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ทีนี้เราจะมาแก้หัวข้อ Index กันนะคะ นี่เราก็ไปใช้กระดาษคราฟต์นะคะ จากสมุด bullet journal เล่มเก่า แล้วก็มาทำเป็นป้ายแท็กแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะใช้ตัวปั๊มนะคะ ปั๊มคำว่า index แล้วก็แปะลงไปทับอันเดิมนะคะ และแล้วหน้าสารบัญของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำหน้าถัดไปนะคะ ซึ่งก็จะเป็น Vision Board ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดอยู่นานเลยว่าจะทำเป็นอะไรดีนะคะ แต่ว่านั่งคิดไปคิดมาก็เลยไปปริ้นรูปจากใน Pinterest แล้วก็เอามาทำเป็น Vision Board ของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ อันนี้เราก็ปริ้นในกระดาษสติกเกอร์สีขาวนะคะ แล้วก็มาลองเรียงดู จากนั้นก็ใช้ปากกา Tombow Dual Brush Pen นะคะ ในการเขียนหัวข้อว่า Vision Board ตรงกลาง สำหรับ Vision Board นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะเป็นในปีนี้ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราวาดภาพของตัวเองไว้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบทำ Vision Board เนี่ย ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเป็นรูปโพลารอยด์หรือว่าเป็นที่จดความทรงจำของเราก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการลอกตัวสติกเกอร์ แล้วก็ติดลงไปจริงๆเลย อันนี้เพื่อนๆก็สามารถปริ้นรูปที่ชอบจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เอามาตัด อันนี้เราก็เอารูปมานะคะ แล้วก็ปรับขนาดให้เป็นสี่เหลี่ยมเท่าๆกัน จากนั้นก็ปริ้นสิบสองรูปลงในกระดาษแผ่นเดียวนะคะ เพื่อความประหยัด แล้วก็ในส่วนของปีนี้นะคะ เราก็อยากจะแบบมุ่งมั่นในการพัฒนา แล้วก็โฟกัสในตัวเองมากขึ้นนะคะ อ่านหนังสือมากขึ้น แล้วก็ออกกำลังกายอะไรเงี้ยดูแลสุขภาพ นอกจากนั้นก็จะทำการอยากไปแคมปิ้ง แล้วก็ไปดูธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกอุดอู้อยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย หลังจากที่ติดรูปเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการตกแต่งด้วยสติกเกอร์ washi tape นะคะ จากในคอลเลกชันที่เราตุนไว้ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับ vision board ของเรา แล้วก็หน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็นหน้า Future Log ซึ่งตอนวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราได้เกริ่นไปว่าที่ผ่านมาในหลายๆปีนะคะ เราไม่ได้ใช้ Future Log เลย แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้เราก็ยังอยากจะมีพื้นที่เอาไว้เขียนวันเกิด หรือว่าวันสำคัญต่างๆในปีนั้นนะคะ ก็เลยคิดว่าลองทำดูก่อน แล้วก็ดูอีกทีว่าปีหน้าจะได้ใช้ไหมนะคะ เพื่อความอุ่นใจ แต่ว่าสมุดของ Bullet Journal ที่เราซื้อมาปีเนี้ย ข้างบนก็จะเขียนมี Future Log เตรียมไว้ให้แล้ว แล้วเขาก็จะเหลือที่เอาไว้ให้สีหน้านะคะ เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เก็บไว้อย่างนี้ละกันเรียบๆไม่ต้องตกแต่งอะไรมาก แล้วก็ในปีนี้เราก็จะของดทำหน้าปฏิทินนะคะ แต่ว่าจะเขียนเป็นปฏิทินเล็กๆเนี่ยในแต่ละเดือนของ Future Log ไปเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลา แล้วก็เป็นการประหยัดหน้ากระดาษด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เวลาถ้าเราต้องการดูภาพรวมปฏิทินของแต่ละปี เราก็จะดูในมือถืออยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาทำ ในส่วนของปากกาที่ใช้นะคะ ก็จะหลักๆเลยก็จะเป็น fineliner แต่ว่าใช้หลายอันเลย แล้วก็ตรงที่เป็นตัวเลขเนี่ยเราใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ดู soft นิดนึง แล้วก็ตรงนี้ขอเร่ง speed แป๊บนึงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบนานนิดนึง เดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินไป หลังจากที่เขียนปฏิทินเล็กๆของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการตกแต่งกัน ซึ่งในการตกแต่งนะคะ เราก็จะใช้วาชีเทปสติกเกอร์เจ้าเดิม แล้วก็จะเลือกสีที่เข้ากับธีมเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนออกเขียวน้ำตาล แล้วก็สีครีมค่ะ ซึ่งในการตกแต่งเราก็จะพยายามให้มันไม่เยอะมากจนเกินไปนะคะ เพื่อจะได้ไม่กินที่ในการเขียน Future Log ของเรา ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ลองเอาปากกา Tombow Dual Brush Pen มาเขียนหัวข้อ Future Log ดู แต่ว่าหลังจากเขียนเสร็จรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบลายมือตัวเองนะคะ ก็เลยทำการใช้กระดาษคราฟเนี่ยในการตกแต่งแล้วก็ปิดทับลงไป คือว่าหลังจากที่ไม่ได้ทำ bullet journal มานานนะคะ รู้สึกว่าลายมือตัวเองแบบแย่ลง แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในการเขียนโชว์ในวิดีโอนะคะ ก็ขออนุญาตปิดละกัน แล้วเดี๋ยวจะไปซ้อมเขียนเพิ่มเติมถัดมาเราก็จะมาทำอีก หก เดือนที่เหลือกัน ซึ่งตัวเทมเพลตตัวบล็อกต่างๆ แล้วก็สีที่เราใช้เนี่ย ก็จะเหมือนกับ หก เดือนแรกเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะขออนุญาตกรอให้เร็วๆไป เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อกันนะคะ ค่ะ แล้วก็มาตกแต่งหน้า Future Log ที่เหลือกันนะคะ อันนี้เราก็ใช้เป็นกระดาษชุดเดิมนะคะ มาฉีกตกแต่ง แล้วก็ไปหาสติกเกอร์วาชีเทปมาเพิ่มค่ะ ซึ่งพอถึงหน้านี้ก็เริ่มทำได้คล่องแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็หน้า Future Log ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะหน้าถัดมานะคะก็จะเป็นหน้าคอลเลกชันของเรา ซึ่งหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นที่ที่เราเอาไว้จดหนังหรือว่าโชว์หรือว่าเกมต่างๆที่เราอยากจะดูหรือว่าอยากจะเล่นนะคะ เวลาที่มีเพื่อนแนะนำหรือว่าเราเห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะมาจดเอาไว้ที่หน้านี้เพื่อว่าตอนหลังเราจะได้ไม่ลืมนะคะ อันนี้ก็อีกพอเขียนหัวข้อเสร็จปุ๊บก็ไม่ชอบนะคะ แล้วก็ต้องมาทำการถมแล้วก็ติดกระดาษทับใหม่นะคะ วนเวียนไปอย่างนี้จนจบวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆต้องขออภัยด้วยก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเวลาที่เราทำ bullet journal แล้วเราไม่ชอบเนี่ย เราทำอะไรได้บ้างนะคะ กรณีนี้ก็คือถมแล้วก็ปิด แล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆ สุดท้ายก็ทากาวให้สองหน้าติดกัน แล้วก็ปิดไปเลยนะคะ ในส่วนของการตกแต่งในหน้านี้นะคะ เราก็จะทำเป็นกรอบเหมือนเดิม ซึ่งทำไปทำมานะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบไหลมาเองว่าเราจะตกแต่งยังไง โดยที่ถ้าเพื่อนๆกลับไปดูที่หน้าแรกเนี่ย เจ้ากระดาษที่เราใช้นะคะ มันจะมีลักษณะกล่องเป็นแบบนี้ แล้วก็รวมถึงตัวสารบัญของเราด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราก็ใช้เวลาอัดนานมากๆนะคะ เพราะว่ากว่าจะเริ่มลงมือทำได้แต่ละหน้าเนี่ย มันก็คิดแล้วคิดอีก แล้วก็ใช้เวลานานเหลือเกินนะคะ ในการวาด สำหรับเรานะคะ ก็คิดว่าการทำ bullet journal เนี่ย ก็คืองานอดิเรกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราได้เขียนได้ทำบ่อยๆทุกวันทุกอาทิตย์เนี่ย มันก็เป็นธรรมดาที่ฝีมือของเรามันก็จะดีขึ้น แต่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ทำนานๆ มันก็อาจจะต้องใช้เวลานานสักนิดนึง ในการที่จะคิดหน้าธีมออกมา หรือว่าทำ bullet journal ในแต่ละครั้งนะคะ ก็เพื่อนๆไม่ต้องท้อใจถ้ารู้สึกว่าเดือนไหนไม่ว่าง หรือว่าไม่มีเวลาทำ bullet journal หรือว่าคิดไม่ออกว่าจะทำไอเดียยังไงดีนะคะ ถ้าช่วงไหนหรือว่าเดือนไหนที่ไม่ได้จริงๆก็พักเบรกบ้างก็ได้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทำสวยหรือว่าทำให้สมบูรณ์แบบทุกๆเดือน ค่ะ แล้วก็กลับมาที่หน้าคอลเลกชันของเรานะคะสำหรับปีนี้เนี่ยเราก็จะทำที่สำหรับจดหนังที่อยากดูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ฮิตกลับมาดูการ์ตูนใหม่ก็จะเอาไว้จดดูว่ามีการ์ตูนเรื่องไหนที่น่าดูบ้าง แล้วก็เกมกิจกรรม แล้วก็อาหารต่างๆที่อยากจะลองทานนะคะ ค่ะ จากนั้นก็มาทำการตกแต่งอีกเล็กน้อยนะคะ ด้วยกระดาษแล้วก็วาชิสติกเกอร์ จากนั้นก็ใช้สี Tombow ในการตัดกรอบนะคะ แล้วก็หน้าคอลเลกชันของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นหน้าห้องสมุดของเราค่ะ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ปีที่แล้วเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมาก คือเมื่อก่อนชอบอ่านหนังสือนิยายนะคะ แต่ว่าพอหลังจาก Harry Potter Hunger Games ก็ไม่ได้อ่านอะไรจริงๆจังๆนะคะ จนปีที่แล้วเนี่ยมาเจอหนังสือเรื่อง Fourth Wing นะคะ ที่คนเขาฮิตกันก็เลยว่าไหนดูซิจะสนุกขนาดไหนอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพออ่านเสร็จโอ้โหอ่านจนไม่ได้หลับได้นอนนะคะ มันเป็นคล้ายๆ Harry Potter ผสมกับ Game of Thrones นะคะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดือนหน้าเนี่ยเขาจะออกเล่มสามมานะคะ นี่ก็เตรียมตัวไม่ได้นอนอีกแล้วนะคะ ในส่วนของหน้าห้องสมุดเนี่ยค่ะ เราก็ไปดูตัวอย่างมาจากใน Pinterest นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆดู ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่าเราเปิดในมือถือแล้วก็ลอกนะคะ ก็คือเห็นคนเขาทำกันมาเยอะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอันที่เรารู้สึกว่ามันน่ารักดี แล้วก็เหมาะกับการ set up bullet journal ของเราในปีนี้ค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆที่ไม่ได้อ่านหนังสือนะคะ ก็อาจจะดัดแปลงหน้านี้เป็นอย่างอื่นแทน อย่างเช่นว่า track ว่าเราเล่นเกมอะไรบ้าง หรือว่าดูหนังเรื่องอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราก็อาจจะแบบรวมหนังเข้าไปด้วย ถ้าตอนหลังมันมีพื้นที่ว่างเยอะ เพราะว่าห้องสมุดเนี่ยมันก็มีทั้งหนัง มีทั้งหนังสือ แล้วก็มีเพลงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปลองปรับเปลี่ยนใช้ตามไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้เลย หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการไอเดียเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของเราได้เลย หรือว่าสามารถพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองหาไอเดียให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ทำ bullet journal ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ก็อาจจะยังงงๆบ้าง เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะนะคะ แต่ว่าการทำ bullet journal เนี่ยมันก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามผู้ใช้ได้ แล้วก็แต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยเราก็จะปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะคะ ตามช่วงเวลานั้นๆ ถ้าใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถเขียนไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะพยายามไปตอบให้ทุกคนเลย แล้วก็ในส่วนของเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอสอนทำ bullet journal นะคะ ก็อย่าลืมกลับไปดูก่อนเพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ข้างบนนะคะ จะได้คลิกเข้าไปได้เลย และเราชั้นหนังสือน้อยของเราก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าไม่ได้วาดรูประบายสีนานมากๆเลย ก็เลยใช้เวลานานนิดนึง แต่ว่าพอได้ลงมือทำแล้วเนี่ยมันเรานั่งทำรวดเดียวเลยนะคะ เป็นประมาณชั่วโมงหนึ่ง รู้สึกสนุกแล้วก็เพลินมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆที่ชอบวาดรูประบายสีก็อย่าลืมทำบ่อยๆ หาเวลาให้ตัวเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายมาถึงหน้า goals ของเรานะคะ อันนี้ก็อีกทำทำแก้ๆนะคะ รู้สึกแบบหงุดหงิดตัวเองนิดนึง แต่ว่าก็ค่อยๆทำไปนะคะ เพื่อนๆบางทีก็ใจเย็นๆอย่าหัวร้อนมากเวลาทำ bullet journal นะคะ ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันติดตันหรือว่าคิดไม่ออกก็ไปพักเบรกบ้างนะคะ อันนี้เราก็ใช้รูปแบบมาจากในปีที่แล้วนะคะ ของ สองพันยี่สิบสี่ ตอนที่เราเอาไว้สร้างโกคือแบบรู้สึกว่ามันดูง่ายแล้วก็แบ่งได้เป็นหลายหัวข้อนะคะ อันนี้เราก็จะแบ่งเป็นสี่หัวข้อนะคะ ก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน แล้วก็เรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องการเงินค่ะ สุดท้ายเราก็พอหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยสติกเกอร์วาชี แล้วก็ตัดกรอบเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเป็นรูปหนังสือนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้เริ่มทำ bullet journal เนี่ย ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีที่จะได้เริ่มลงมือทำนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ทำมาแล้ว แล้วก็ติดตามวิดีโอของเรามาก่อนเนี่ย ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ยังรอวิดีโอกันอยู่ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงเพียงแต่เท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ